สวัสดีครับ อาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบสมุนไพรดู่ทุ่งครับผมจักริดจากเพจดู่ทุ่งนะครับ วันนี้ก็พามาเดินสวน ใกล้ๆที่ทำงานนะครับ มาสำรวจสมุนไพร ดีอีกชนิดหนึ่งนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มาสำรวจนะครับ มาเก็บนะครับ ต้นแบบนี้ครับ เคยเห็นใช่ไหมครับ อันนี้คือต้นพญารากหอมนะครับหรือว่าต้น อบเชยเถานะครับ ก็เป็นสมุนไพรที่ มีลักษณะพิเศษนะครับ คือใบเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เราต้องเลือกเลือกชนิดที่ใบเป็นลักษณะนี้ด้วยนะครับ เขาจะมีสรรพคุณที่ดี ในการใช้ทำเป็นสมุนไพรนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เยอะเยอะอยู่นะครับ หลายต้น เรามาดูว่าข้างในเขามีอะไรนะครับ เอาเอาไปทำอะไรอ่ะ ลักษณะเขาก็เป็นพืชเถานะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาถูกไถ พอหน้าแล้ง ต้นหญ้าต้นไม้อื่นๆก็แห้งๆนะครับ แต่ว่าต้นของเขาเนี่ย จะ มีหน่อแทงยอดแทงใบขึ้นมา อ่า รากของเขานะที่อยู่ใต้ดินนะครับ เราขุดถ้าเราขุดลงไปนะเห็นไหมครับเนี่ย มันจะเป็น เหมือนอ่านะครับ ลงไปก็จะเป็นรากยาวลงไป รากเขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมอ่อนๆละมุนนะครับ ตามตำรับก็คือมีฤทธิ์ในการกระตุ้นกำหนัดกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศผู้ชายนะครับ กระตุ้นความต้องการทางเพศนะครับ ก็เอาไปเข้าตำรับยาดองได้ หรือว่าเราจะเอาไปต้มดื่มก็ได้นะครับ ช่วยให้ชุ่มชื่นหัวใจ นะครับ ก็คือสรรพคุณของเขาก็ที่จักริด จะเน้นก็คือเรื่องของการบำรุงสมรรถภาพ ทางเพศชายนะครับ ซึ่งจักริดก็เอาสมุนไพรตัวนี้นะครับ ไปอยู่ในสมุนไพรดองดู่ทุ่งสูตรเตียงพังนะครับ ซึ่งสมุนไพร ตัวยาดองสูตรเตียงพังของจักริดนี่ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับเอาไปใช้ก็ บอกว่าได้ผลน่าพอใจนะครับ แต่ว่าการกินสมุนไพรเราต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็คือค่อยๆให้เขาปรับ ค่อยๆให้เขาบำรุงไปนะครับ แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการนอนของเราด้วยนะครับ สมุนไพรเขาก็จะไปช่วยตามตำรับนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ